นี่จะเป็นคู่แตกต่างอีกคู่ มันอะไรก็มันไม่แน่นอนครับ
แม่ขึ้นไปอาจจะเสียเหลี่ยมครับไม่แน่ครับ แม่บนท่อนไม้มวยทะเลนี่ไม่ใช่มวยบนเวทีครับ ยืนระยะไม่ได้สมาธิไม่ดีนี่อาจล่วงหล่นได้ครับ
มอบรางวัลครับมอบรางวัลนะครับตัวเล็กนี่มอบเต็มครับตัวใหญ่นี่มอบครึ่งหนึ่ง ได้ละ
ตอนนี้
เงินจะใส่บัตร ดูมวย ทะเลชิงแชมเปี้ยนรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับ ผู้ชนะจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศเข็มขัดพร้อมเงินรางวัลส่วนผู้แพ้ชิงอันดับที่สาม
มิส มิสูนั้นเป็นมวยดีมวยดังจากหมู่สามครับ
ผู้ชนะนั้น
เป็นความหวังครับ
โชกุนไปยืนรอแล้วนะครับโชกุนครับส่วนผู้ชนะคู่นี้จะต้องเจอกับโชกุน ส่วนผู้แพ้นั้นเจอพี่น้อยนะครับ
เอาละครับ โอ้
ส่วนผู้แพ้เจอพี่น้อย นะครับ
เจ้านนท์นั้น มวยในมุมแดงครับรูปร่างใหญ่ดูเหนือครับ
โอเค อ้าว
พี่เลี้ยง
กรรมการเรียกนักมวยทั้งคู่มากลางเวที
ถอด มงคลครับมา
นักมวยถอด ฝากครับถอดมงคลก่อนแล้วก็นักมวยครับ ชนะเข้าชิงนะครับ
เอาละครับมุม
โชกุนไปยืนรอ ส่วนผู้แพ้ชิงอันดับสามกับพีน้อยครับ
มุม อ่า
ดูว่า น่าตาตามสายตาน่าจะเป็นอ้วนผอมอ้วนอ้วนผอมจอมทะเลนครับจะได้คู่ชิงที่สาม
เอาละครับมวยมุมน้ำเงิน
ส่วน แต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับมวยทะเล
คู่นี้ครับจับตาดูครับ
ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับ
แม่ดูจากหุ่นแล้วไม่ธรรมดาเจ้านนท์
นะครับ
เจ้านนท์อยู่ในมุมแดงก็ยังเข้ามาใช้รูปร่างสูงใหญ่กว่าแม่โอ้ย
ไม่ต้องทำอะไรครับ
โอ้ แม
ใช้มือปัดครับมือปัดครับเพียงสะกิดก็ล่วงครับ
่ ต้องบอกว่าเป็นความได้เปรียบของเจ้านนท์ครับรูปร่างสูงยาวเข่าดีครับ
แต่ว่า
สูงชะลูตูดปอดยอดขุนพลครับเจ้านนท์
ยังมีโอกาสนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าจะหมดโอกาสเลยทีเดียวครับ เราอาจจะเห็นตัวเล็กๆเข้าชิงก็ได้
เจ้ามิสูครับอยู่ในมุมน้ำเงิน
ดูเขามีทีเด็ดอะไรครับยกที่สอง
แม่ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร มิสูบอกจังหวะไม่ดีนะจังหวะนี้ขยับเข้ามาแล้วลองจิ้มนะแล้วลองจิ้มจิ้มจิ้มดูขยับเข้าไปอีกแล้วโอ้ย
ไม่ต้อง เหนื่อยครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับ
แม่ ชิงความได้เปรียบทางด้านรูปร่างครับข่มขวัญคู่ต่อสู้ แม่ถอดเสื้อแล้วขึ้นทันที ส่วน